กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Speed Drifter โดยในตอนนี้ผมก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนี่ยอัปเดตเข้ามาในตัวเกมแล้วกับสัตว์เลี้ยง Black Impermanence เดี๋ยวเกิดพูดง่ายผมก็คือผู้คุมปีศาจเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปิดหาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ตัวนี้กัน และสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมก็เปิดขายแล้วในหน้าของ Pet Sanctuary ครับผม ในการเปิดหาสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวพลังงานสีฟ้าเหมือนเดิม ก็ได้จากการที่เราเนี่ยใช้เพชรในการซื้อนั่นเองนะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ โหดอยู่เหมือนกันเนี่ย <laughs> ตีพลังงานนะผมก็แน่นอนว่าเขาเนี่ยเป็นผู้คุมปีศาจนะผม ก็มาดีกว่าว่าเราจะใช้กี่พลังงานนะผมในการเรียกเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ออกมานะ ไปแล้วก็อย่ารอช้าตอนนี้เนี่ยมีพลังงานอยู่ประมาณ 300 ก้อนด้วยกันนะผม ก็กดไปเรื่อยแล้วกันนะแบบ time slow โอ้โห ครั้งแรกๆเนี่ยมันก็เยอะผมมาละ3ก้อนแบบรวดเร็วทันใจ ครั้งที่2ปึ๊ด เงียบกริบครั้งที่3มาอีก2ก้อนเอ้ยตานี้เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดก็ได้ ขาดอีกเพียงแค่3ก้อนพลังงานเท่านั้นนะผมก็กดไปเรื่อยอึ๊บเงียบกริบต่อมาปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เงียบกริบ <laughs> เอาละเริ่มไม่ดีแล้ว ความหวังของ3ก้อน ปุ๊บอ้าวมาอีกแล้วผม2ก้อนเท่านั้น2ก้อนก็จะจบเสร็จแล้ว2ก้อนไหมโอ้โหไหมยังไม่ออก2ก้อนยังไม่ออกบับบับ บับออกไหมยังไม่ออก อ้าวมาแล้วผม ตอนนี้เราหมดไปประมาณ90พลังงานนะผมก็ได้มาเกือบครบแล้วขาดพลังงานก้อนสุดท้าย มาก้อนสุดท้ายเนี่ยโตดีเลยผมจะออกตอนไหน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ้าว <laughs> อยู่ดีๆก็มาเร็วโอ้โหวันนี้ก็บอกเลยว่าประหยัดผมใช้ประมาณ110อันนะก็เป็นการปลดล็อกของเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ตัวนี้แล้วนะจะว่าไปเนี่ยพอดูหน้าตา EVO ขั้นที่1ครับผมมันก็ดูน่ารักดีนะแต่ว่ามันก็แอบโหดนิดนึงนะ เอาล่ะแล้วเมื่อได้มาแล้วผมก็ขอเวลาไปอัพเลเวลแป๊บหนึ่งครับผมก็ time skip ไปชบ มาเริ่มกันที่ skill แรกเลยผมของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เปลี่ยนตัวเองเป็น booster ติดที่ตัวรถและอัตราของ nitro เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 11.8% ด้วยกัน skill ที่ 2 เมื่อใช้งานหมึกดำหรือถูกโจมตีด้วยหมึกดำเนี่ยจะมีโอกาส 40% ที่ความเร็วสูงสุดจะบวกถึง 8 กิโลเมตรก็เอาไว้ใช้เล่นโหมด battle นะ และ skill ที่ 3 ผมถือว่าเป็นจุดเด่นของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลยก็คือเมื่ออยู่ในอากาศความเร็วสูงสุดของผมพื้นฐานจะเพิ่มขึ้นบวก 0.5 กิโลเมตร และก็ N-Tank เนี่ยบวก 0.1 ต่อวินาทีซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง 11 ครั้ง นั่นเท่ากับว่ายิ่งเราทำการโดดบ่อยผมสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยก็จะยิ่งมีความสามารถที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งเล่นด่านที่สามารถโดดเยอะๆลอยกลางอากาศเยอะๆอะไรพวกนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะในการเล่น และในส่วนของ booster สัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมก็เรียกได้ว่า ก็ค่อนข้างสมชื่อเลยผมก็ถือว่าเท่ดีนะสำหรับ booster ตัวนี้นะ ไปเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปรีวิวการใช้งานของเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ดีกว่าผมก็มาลุยกันด่านแรกกับด่านทะเลสาบด่านนี้เนี่ยบอกเลยว่าจุดกระโดดก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็นกันเยอะขึ้นแน่ๆยิ่งกระโดดบ่อยทำงานบ่อยเนี่ยเราก็ยิ่งเพิ่มความเร็วที่สูงขึ้นไปได้เวลาแล้ว3 2 1ก็ปุ๊บพุ่งตัวไปหนึ่งทีโอ้ยโดนรถสาย drift ชนไม่เป็นไรให้เขานำไปก่อนก็ได้ผมสังเกตว่ามีจุดให้ลอยตัวเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะมี buff ขึ้นนะผมยิ่งโดดเยอะ buff ของเราเนี่ยก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยสูงสุด11ครั้ง buff ก็จะเต็มนะผมและความเร็วของเราเนี่ยที่เป็นความเร็วสูงสุดเนี่ยมันก็จะพุ่งแรงปิ๊ดๆเลย แน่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 โอ้โหรถสายชน ชนอย่างนี้ยังไงยังไงปื๊ด ยังไง วิ่งโอ้โหเลี้ยวข้างไม่ทันจังหวะนี้ไม่เป็นไรผมเขาตามเทอร์โบไปข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยๆวิ่งตามไปเรื่อยๆโอ้แป๊บเดียวก็ทันนะผม easy รถของเรามันรถแรงอยู่แล้วอ้าว มีคนหลุดหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆโดดไปหนึ่งทีจังหวะที่2จังหวะที่3พุ่งเข้าช็อต แล้วโดนเสียดข้างไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเรายังพอวิ่งได้อยู่ อู้อู้ จังหวะนี้ต้องเร่งเทอร์โบเหินแล้วครับผมเหินไปกระโดดข้ามไม้กระโดดข้ามอ้าวเป็นที่1เรียบร้อย ผมบอกเลยว่าตอนนี้นี่ทิ้งที่2อยู่ว่าแต่ที่2ก็ตามมาแล้วอยู่นะเนี่ย ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆกันนะ เนี่ยสังเกตว่าแป๊บเดียวผมเจอด่านกระโดดเยอะๆเนี่ย buff ก็เต็มไวมากเลยนะจังหวะนี้เดี๋ยวพลาดไปนิดนึง เขาตามมาติดๆครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเร่งเทอร์โบตามไป ตึ๊บ ใครชนเมื่อกี้เหมือนมี bug กระตุกต่างฝ่ายต่างชน <laughs> ชนทั้งคู่โอ้แย่งเอาล่ะโค้งนี้ใครจะเข้าปื๊ดโค้งสุดไหมโอ้โหสุดแต่ว่าเขาจะสวยหรือเปล่าเราสวยกว่าครับ บอกเลยจังหวะนี้เราเลี้ยวสวยกว่าเยอะไปแล้วไปแล้ววิ่งยาวไปครับวิ่งยาวไปเนี่ยคือแบบทุกครั้งที่เราเนี่ย โอ้มัวแต่พูดมัวแต่พูด เอาละวิ่งเข้ามาทางแคบเหมือนกันปะทะกันโดยตรง1 2ทุกครั้งที่เรายิ่งกระโดดเนี่ยคือแบบความเร็วของเราก็ยิ่งเพิ่มมันดีกว่านกก็คือมันไม่ต้องใช้เปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถกระโดดได้บ่อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการติดเนี่ยคือแบบมันเพิ่มถาวรเลยนะกับความเร็วอัตโนมัติครับผมยิ่งดีมากเลยนะ คือเวลาเราเล่นสบายๆผมด่านกระโดดเยอะๆเนี่ยคือยังไงสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยในกรณีที่เล่นด่านจัมป์ต่างๆและคราวนี้เนี่ยเรามาดูในโหมด Battle กันบ้างดีกว่าผม สำหรับในโหมด Battle เนี่ยหลักๆก็คือความเร็วของเราจะเพิ่มขึ้นได้เมื่อเราเนี่ยได้ไอเทมปลาหมึกหรือว่าโดนไอเทมปลาหมึกครับผม แต่ว่างานใช้งานเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างดูลำบากนิดนึงนะเพราะว่านี่ไงกดกันไปก่อนหนึ่งทีครับผมน้ำหมึก มันก็มีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะติดบ้างแล้วก็ไม่ติดบ้างเหมือนกันนะผมก็อาจจะค่อนข้างดูยากไปหน่อยแต่โดยรวมพี่ลิงมองว่าในส่วนนี้เนี่ย ในเรื่องของการโดนไอเทมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำคัญก็คือ skill กระโดดนะผมเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้ด้วยนะเนี่ยสังเกตว่าเจอด่านไหนที่มีกระโดดเนี่ย stack ของเราเนี่ยก็จะเด้งขึ้นเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นโหมดไอเทมเนี่ยสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะผมสำหรับคนที่อยากจะวิ่ง lead นำเป็นอันดับที่1นะเพราะว่าเราจะสามารถเพิ่มความเร็วได้โดยอัตโนมัติเพราะว่าในโหมดของ Battle เนี่ยต้องบอกเลยว่าไอเทมที่จะสามารถเพิ่มความเร็วได้เนี่ยคือมันค่อนข้างมีจำกัดมากผมการที่เรายิ่งมีความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าก็ยิ่งส่งผลดีต่อเรานั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าจะปล่อย UFO มาเยอะขนาดนี้เนี่ย <laughs> แป๊บเดียวผมเนี่ยคือแบบคือความเร็วของตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างเด้งแรงอยู่แล้วนะก็เลยทำให้เราเนี่ยวิ่งมานำแบบสบายๆเลยนะ แล้วเกิดว่าไม่มีใครแบบคอยส่งไอเทมสกัดเราเนี่ยคือแบบแป๊บเดียวทิ้งเรียบร้อยแล้วผมที่1ที่2ที่3นี่คือแบบห่างไกลๆ โอ้โหแต่ UFO มารัวขนาดนี้ ก็ต้องหาจังหวะในการบึ้นๆนิดนึงนะ อันแน่วิ่งไปปื๊ดปื๊ด นะเปลือกส้มไปหนึ่งอันนะผมปื๊ด อยากโดนมากเลยไม่ค่อยมีคนปล่อยไอตัวหมึกใส่เลยผมเอารถส่งไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ราวสุดท้ายผมราวที่3ปื๊ดก็ยังคงนำแบบทิ้งขาดลอยอยู่ดีนะ มา คือแบบตอนนี้นี่ไม่ค่อยได้เห็นการใช้งานไอเทมเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ค่อยอยู่หลังท้ายปกติไอเทมหมึกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักช่วงกลางๆหรือว่าช่วงท้ายๆนะถึงจะมีโอกาสการ drop นะ แต่ปกติที่1มันก็ควรจะโดนเยอะๆสิแต่ตอนนี้เพราะว่าคนอื่นไม่ค่อยเก็บไอเทมน่าจะยิงกันเองหมดนะเพราะว่าเราทิ้งห่างกันเยอะมากเลย วิ่งไปแบบสบายๆผมตานี้ก็น่าจะชนะแบบชิวๆปื๊ดปื๊ด snap ไปเดินทีปล่อยโล่ไว้เก็บโล่ไว้ก่อนหนึ่งอันเผื่ออาจจะมีอะไรอย่างนี้มาต่อหน้าขัดจังหวะ <laughs> แล้วก็โล่มาอีกอันหนึ่งครับผมก็เรียบร้อยคร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เล่นได้ทั้ง2โหมดเลยนะ และก็เหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผม Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว